สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำปัก เอ่อ ปักแรกของเดือนกรกฎาคมมามาดูกัน ขอไพ่พลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกหนึ่งใบจ้ะ Six of Pentacles หกเหรียญ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของการให้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่า คุณพอใจกับการที่เป็นผู้ให้แล้วตอนนี้ คุณรู้สึกนึกคิดถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ว่า อืม ที่ผ่านมา คุณตระหนักได้ว่า เราเองก็ที่เป็นคนทุ่มเทหรือให้ แล้วก็เข้าใจในเหตุผลของความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์รักซ้อนคุณจะเข้าใจมากขึ้นว่าเราก็มีส่วนผิดกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในจุดนี้นะคะ คือมันคิดได้เข้าใจ และพร้อมที่จะให้อภัยต้องใช้คำนี้ดีกว่า อืม keyword ของพลังงานคือการให้อภัยอ่ะมันขึ้นมาชัดมากนะคะ ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์ที่พวกคุณเจอ Hangman ใช่ มันไม่มีอะไรคืบหน้าสมหวังอย่างที่ใจคุณคิดเลย นะคะ ไพ่แปดเหรียญ The Fool อือฮึไม่มีอะไรเป็นอย่างที่คุณคิด ไม่มี commitment ไม่มี commitment นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ คนคนนี้ไม่ได้มีอะไรชัดเจน แล้วช่วงนี้คุณอาจจะทะเลาะกันบ่อย ด้วยเรื่องเดิมๆ เรื่องสถานะ เรื่องต้องการอยากได้สถานะ นะคะ เรื่องเดิมๆ อยากรู้ว่าเขาจะเอายังไงกับเราต่อไป เขาเองก็ให้คำตอบอะไรกับเราไม่ได้ เขาทำอะไรกับเราไม่ได้ นะคะ อืม อ่ะ อีกกรณีหนึ่งชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ถ้าเป็นรักซ้อนมีเกณฑ์ว่าคุณได้มีการปะทะคารมกับอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า ฝ่ายคนของเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ หรือเขาคนนั้นมีการ ได้พูดคุยกับฝ่ายคนของคุณ อย่างที่บอกมันเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ อืม อยู่ที่ว่าคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขาคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะ อาจจะมีการได้พูดคุยกันหรือรู้แล้ว เขารู้แล้วว่าว่าคนคนนี้มีคุณอยู่ หรือว่าคุณคนของคุณรู้แล้วว่าคุณไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ความสัมพันธ์ครื้นเครงเลยสามถ้วยครื้นเครงไม่ได้ดีนะ แต่หมายถึงว่า คุณน่าจะได้ไปพบไปเจอไปเห็น รับรู้สถานการณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขากำลังเผชิญกับอะไรอยู่กำลังพบกำลังเจอกับอะไรอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ อืม ถ้าคนคนนี้ห่างกันไปแล้วอ่ะ คุณมีโอกาสได้ไปรับรู้ข่าวสารเขานะคะ อือฮึ คุณ คุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ ใครคนหนึ่งที่คุณคุยอยู่ด้วยแล้ว เขาบอกคุณว่าเขาไม่มีใคร แต่ตอนนี้คุณได้ไปรู้ความจริงแล้วว่า อ้าว มีใครนี่หว่า รักซ้อนนี่หว่า อืม นะคะ อ่ะ อ่ะ ต่อ เขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกจ้ะ Five of Swords ตัวเขาเองอะ อยากกลับมาหาคุณมาก แต่เขาไม่รู้จะกลับมาเริ่มต้นยังไงกับคุณ Six of Cups อยากกลับมาหาคุณมาก แต่เขาไม่รู้เขาจะเริ่มต้นยังไงกับคุณ อืม เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกับคุณ ถ้าคุณห่างกันไปแล้วคุณถามถึงคนเก่า แต่ไพ่บอกเลยว่า ถึงแม้ว่าสถานะปัจจุบันของคุณที่คุณคบกับใครอยู่ เขาอยากกลับมาให้ความ เขาอยากกลับมาหาคุณมาก เขาอยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาในรูปแบบเดิมๆ เขามีความคิดคิดถึงคุณมาก แต่ตอนนี้อีโก้เขาสูงมาก อืม เขาก็ไม่รู้ เขากำลังสับสนในตัวเองอยู่ ไพ่ High Priestess เป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์ มีสองอารมณ์ในตัว ฉะนั้นเขาเองก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วมันจะดีขึ้นไหม แต่การกลับมาครั้งนี้มันมีแนวโน้มว่าตัวคุณ เขาอาจจะ High Priestess เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนที่มาทีหลัง เขามีเกณฑ์ว่าถ้าเขากลับมาแล้วเขาต้องกลับมาเป็นคนที่มาทีหลังอีกไหม คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เขากำลังชั่งใจอยู่ด้วยนะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่ง แล้วอีกกรณีหนึ่งเขาคิดว่าการที่เขากลับมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นไหม มันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ประมาณนี้ด้วยนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ อืม แต่ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ทั่วไปคนคนนี้เขาอยากมาทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ อือฮึ เขาพยายามทำอยู่ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ King of Cups โอเค คุณอาจจะยังเป็นสายเปย์อยู่ อืม คือคุณคอยดูแลคนนี้มาตลอดนะคะ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณคอยดูแลคนคนนี้มาตลอดนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าคนคนนี้เขามีมีมีโอกาสเจ็บป่วยไข้หรือไม่สบาย คุณอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปดูแลเขาอีก เป็นฮีโร่สำหรับเขาอีก ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อือฮึ แต่ความสัมพันธ์นี้พวกคุณยังจะมีทัศนคติในเรื่องการใช้ชีวิตคนละแนวทางอยู่เหมือนเดิม ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ไม่มีอะไรชัดเจน ยังต่อยอดไม่ได้นะคะ อืม ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเป็นคนที่ทำงานนะ ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะแบบไม่ค่อยคุยกับคนคนนี้ห่างไปเพราะไปคุยกับคนใหม่ อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ อืม โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะทีนี้มาดูค่ะ การงานของชาวราศีพิจิก เจ็ดเหรียญ สถานะในอดีตของเจ้าชะตาคุณกำลังรองานอะไรบางอย่างอยู่ไพ่บอกว่าปัจจุบันนี้คุณกำลังจะได้มัน คุณกำลังจะได้มันนะคะอาจจะได้ด้วยวิถีทางในการแบบซิกแซกหน่อยมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่าอาจจะต้องมีการเสียเงินเสียทองเพื่อการแบบ ให้ให้บริษัทจัดหางานไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ อืม แต่ก็ต้องทำไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย การเงิน Six of Wands Nine of Pentacles อืมมีกินมีใช้ หนึ่งดาบคือ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้อง เดทอะ เดี๋ยว คุณมีเกณฑ์ที่จะต้อง ได้ใช้เงินก้อนใหญ่อะ ไปกับคนรอบตัวคนรอบข้าง มันเป็นเหตุที่คุณจะต้องมีการเสียเงินก้อนใหญ่ได้ใช้เงินก้อนใหญ่ใช้คำนี้ดีกว่าถ้าเสียเงินคือการไม่ได้อะไรกลับคืนต้องใช้คำนี้ใช้คำว่าได้ใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อคนรอบข้างหรือใครต่างๆแต่มันจะส่งผลดีกลับมาให้กับคุณ นะคะไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจ ทางเครดิตชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆในเรื่องของการงาน มันจะดีขึ้นและทำให้คุณเป็นที่นิยม แล้วก็มีคนแบบเอ็นดูคุณและทำให้คุณมีเงินมากขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมากขึ้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ โอเคอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ราศีพิจิกคนโสดค่ะลัคนาพิจิกคนโสด The World อาจจะได้คบได้คุยกับคนทางไกลออนไลน์ The Emperor เห็นไหมอาจจะเป็นโซนเอเชียก็ได้นะฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งอาจจะเป็นเอเชีย นะคะชาวเอเชียอะไรเงี้ย นะคะอืมหรือคนที่อยู่ในแถบเอเชียก็ได้เป็นฝรั่งก็ได้แต่เป็นว่าเป็นชาวต่างชาติแต่เขาอยู่ในประเทศ ในเอเชีย ในเอเชียของเราเนี่ยนะคะอืม โซเชียลพามา โซเชียลมีเดียพาคนคนนี้มาให้ให้ดูให้ได้รู้จักกับคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่ถูกใจอยู่นะ อืม แต่ดูแล้วน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปช้าๆนะคะ ยังไม่ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว อ่ะทีนี้มาดูกับสถานะไม่ชัดเจน Nine of Wands เก้าไม้ Nine of Wands เก้าไม้นี่จ้ะ King Cups เดทป่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้ยังจะไม่ถูกพัฒนาต่อไป แต่คุณมีเหตุจะทะเลาะกัน ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว แต่เป็นแค่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ย มันมีเหตุที่เขาจะหายไปอ่ะ แล้วคุณจะตกใจมากเลยว่า อ้าว มาจี้จ้ากับฉันแล้วหายไปหรอ อืม นะคะ เขาจะกลับมาไหมถ้าหายไปแล้ว ยังไม่กลับ เขาจะหายไปเงียบไปอ่ะ เอาง่ายๆ อ่ะ แต่อีกกรณีหนึ่งค่ะ อย่าตกใจ มีอีกกรณีหนึ่งคือ คนที่คุณคบอยู่ อยู่ๆเขาจะหายไป หายไปเพื่อลืมแฟนเก่าค่ะ ลืมแฟนเก่า ลืมคนเก่า ลืม หรือไปเคลียร์สถานะของตัวเองให้มันแบบชัดเจนแล้วจะกลับมาหาคุณใหม่ อืมคนมีคู่ ช่วงนี้ระวังมีเรื่องเครียดแล้วใส่ปัญหาใส่กันนะคะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องงาน เรื่องอะไร เป็นปัญหาเรื่องเครียดๆแล้วระเบิดตู้มใส่กัน คุณต้องใจเย็นๆนะ The Star บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ The Star เนี่ยนะคะ นี่สวยมาก อ่ะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ของการที่คุณต้องใช้ศิลปะในการครองคู่ชีวิตอะ ก็คืออะไรเย็นได้ต้องเย็นนะคะ พวกคุณยังไม่มีเกณฑ์ที่จะแบบถึงขั้นตัดขาดกันหรอก แค่ถกเถียงกันรุนแรง แต่ไพ่บอกว่ามันจะเป็นแผล มันจะเป็นแผลที่ทำให้พวกคุณ เอ่อ สะสมสะสมกันไป แล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตนะ ต้องระวังนะคะ อือฮึ ไพ่คงจะแนะนำอะ แต่ว่าช่วงนี้คนมีคู่มีอะไรที่ต้องระวังหรอ เหมือนต่างคนต่างอยากเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์อะ คุณเองก็คิดว่าตัวคุณถูก เขาเองก็เขาเขาก็คิดว่าตัวคุณ เขาเองเขาก็คิดว่าตัวเขาถูกอะ อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้เรื่องของอารมณ์อะค่ะ ระวังเรื่องของอารมณ์ที่มันกระทบกระทั่งกันนิดนึงนะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่กับปัจจุบันของคนมีคู่นะคะ โอเค มันอาจจะไม่หวือหวา ไม่โรแมนติกเท่าไหร่นะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ อืม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะคะทุกคน โอเค โชคดีนะ สวัสดีค่ะ